สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาค่ะ พระเกจิอาจารย์ยุคสงครามที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินเอ่อชื่อเสียงท่านโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับคำทำนาย แต่พอเราไปค้นข้อมูลดูจริง ๆนะคะ เอ่อกลับไม่พบบันทึกคำทำนายอนาคตแบบตรงๆเลย
ใช่ครับ คือสิ่งที่โดดเด่นมากๆ แล้วก็มีบันทึกไว้ค่อนข้างชัดเจนเนี่ย จะเป็นเรื่องตำนานความขลังของวัตถุมงคลท่านมากกว่านะครับ โดยเฉพาะในยุคสงครามอินโดจีน สงครามโลกครั้งที่สอง ยุคนั้นแหละครับ ที่ทำให้ท่านมีชื่อเสียงมากๆ จนได้รับฉายาว่า เทพเจ้าแห่งภาคตะวันออกเลยทีเดียว
โห น่าสนใจมากค่ะ งั้นวันนี้เรามาแกะรอยกันดีกว่าค่ะว่าจริง ๆ แล้วแก่นแท้ของเรื่องราวหลวงพ่อจาดคืออะไรกันแน่ ตั้งแต่เรื่องประวัติศาสตร์เลยนะคะ ไปจนถึงตำนานทหารผีแล้วก็วัตถุมงคลที่เอ่อเล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ หลวงพ่อจาดท่านเกิดปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า มรณภาพ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหมคะ บทบาทท่านสำคัญมากช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามอินโดจีน คือถึงขนาดที่ว่ารัฐบาลจอมพลปพิบูลสงครามนิมนต์ท่านไปร่วมปลุกเสกเครื่องรางของขลังเลย
มากนะครับ การที่รัฐบาลสมัยนั้นเอ่อให้ความสำคัญเชิญเกจิอาจารย์มาทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลแจกจ่ายทหารเนี่ย มันเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแบบเป็นระบบเลย
อือหือ
และพอประกอบกับเรื่องเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ในสนามรบที่แบบเล่ากันปากต่อปาก มันก็เลยเกิดเป็นตำนานทหารผีอินโดจีนขึ้นมา
ทหารผี
ครับ ที่ทหารต่างชาติเขาเรียกทหารไทย กันว่ากันว่าพวกที่พกวัตถุมงคลหลวงพ่อจาดเนี่ยเอ่อจะหนังเหนียวคงกระพันยิงไม่ออกยิงไม่เข้า หรือบางทีโดนยิงไปแล้วก็ยังลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ อะไรทำนองนั้นครับ
โห ฟังดูดุดันมากเลยนะคะ แต่ก็มีข้อมูลบอกว่าจริง ๆ ท่านเน้นไปทางเมตตามหานิยมไม่ได้เน้นแสดงอิทธิฤทธิ์โดยตรง อันนี้มันมันดูขัดขัดๆกันไหมคะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจครับ จริง ๆ แล้วเมตตามหานิยมในความเชื่อเนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานของการคุ้มครองป้องกันภัยได้เหมือนกันนะครับ คือทำให้คนรักใคร่ไม่คิดร้าย ซึ่งในภาวะสงครามเนี่ยมันก็อาจจะถูกตีความไปในเรื่องของการป้องกันภัยจากศัตรูได้เหมือนกัน บวกกับวิชาอาคมด้านคงกระพันที่ท่านก็มีอยู่แล้วด้วยนะครับ มันก็เลยเสริมกันไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นทั้งเมตตา ทั้งป้องกันภัย
ประมาณนั้นครับผม
แล้วเรื่องวัตถุมงคลล่ะคะ ที่ดังๆ นอกจากเสื้อยันฉุกเฉินที่แจกทหารแล้ว ก็มีเหรียญรุ่นต่างๆ ใช่ไหมคะ ที่แบบตอนนี้ราคาสูงมาก
ใช่ครับใช่ครับ โดยเฉพาะเหรียญรุ่นปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นี่ถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญเลย สร้างช่วงสงครามพอดีเป๊ะเลยครับ แล้วก็มีทั้งแบบที่เน้นเอ่อโชคลาภที่เรียกว่าบัวหงาย กับแบบที่เน้นมหาอุด ป้องกันภัยที่เป็นบัวคว่ำคือมันสะท้อนความต้องการของคนยุคนั้นชัดเจน
ค่ะ เห็นว่าบางเหรียญนี่ซื้อขายกันเป็นหลักล้านเลย
มีรายงานแบบนั้นครับ เพราะว่ามันมีเรื่องเล่าปาฏิหาริย์จากคนที่ใช้จริง ๆ เยอะมาก ทั้งเรื่องรอดจากฟ้าผ่า อุบัติเหตุ หรือว่าถูกยิงแล้วไม่เป็นอะไร อย่างเรื่องลุงสุทินที่เป็นศิษย์ใกล้ชิดท่านเนี่ยก็เชื่อกันว่ารอดชีวิตมาหลายครั้ง เพราะเหรียญที่ท่านให้ไว้ เรื่องเล่าแบบนี้แหละครับ ที่ยิ่งทำให้คนศรัทธา
อือฮึ ขลังจริง ๆ ค่ะ ทีนี้ขยับมาใกล้ ๆ ปัจจุบันหน่อย ก็มีเรื่องที่ฮือฮามาก คือ กรณีเหรียญขยับเองในตู้โชว์ที่วัด ที่มีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ อันนี้มันสะท้อนอะไรคะ
โอ้โห เรื่องนี้สะท้อนมุมมองที่หลากหลายในสังคมไทยเลยครับ ฝ่ายหนึ่งก็มองว่าเป็นปาฏิหาริย์ยืนยันว่าความศักดิ์สิทธิ์ของท่านยังอยู่ไม่เสื่อมคลาย แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ อย่างเอ่อรศดรวีรชัย หรืออาจารย์ออสนะครับ ท่านก็ออกมาให้ความเห็นสันนิษฐานเรื่องแม่เหล็กดูด
แต่ก็มีคนแย้งว่าเนื้อเหรียญเป็นเงินเป็นทองแดงมันไม่น่าจะดูดแม่เหล็กได้นี่คะ
ใช่ครับ ก็มีข้อถกเถียงกันไป แต่ประเด็นสำคัญคือ ทั้งสองมุมมองเนี่ยมันดำรงอยู่คู่กันได้ในสังคมเรา คือมีทั้งฝั่งศรัทธาล้วนๆ กับฝั่งที่พยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบาย
น่าสนใจค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสังเกตคือ เหมือนการตีความพุทธคุณมันเปลี่ยนไปไหมคะ จากยุคสงครามที่ต้องการความคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัย มายุคนี้เหมือนจะเน้นไปทางโชคลาภความสำเร็จ ความร่ำรวยอะไรแบบนี้มากขึ้น
ถูกต้องเลยครับ อันนี้ชัดเจนมาก เป็นการปรับความหมายให้เข้ากับยุคสมัยจริง ๆ จากความกังวลเรื่องเป็นความตายในสนามรบ ก็เปลี่ยนมาเป็นความกังวลเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง เรื่องความสำเร็จในชีวิตแทน มันแสดงให้เห็นเลยครับว่า ความเชื่อหรือวัตถุมงคลเนี่ย มันไม่ได้หยุดนิ่ง แต่มันปรับเปลี่ยนความหมายไปตามบริบทของสังคม ตามความต้องการของคนในยุคนั้นๆ
สรุปก็คือถึงแม้จะไม่มีคำทำนายอนาคตแบบชัดๆ จากหลวงพ่อจาด
ครับผม แต่มรดกที่แท้จริงของท่านก็คือพลังของความศรัทธานี่แหละครับ ความเชื่อมั่นในการคุ้มครอง การเป็นที่พึ่งทางใจที่ส่งต่อกันมาผ่านวัตถุมงคล ผ่านเรื่องเล่าต่างๆ จากอดีตถึงปัจจุบัน
จากพระเกจิที่สร้างขวัญกำลังใจให้ทหารในยามสงคราม มาสู่สัญลักษณ์แห่งความหวัง ความศรัทธาในยุคดิจิตอลนี้ เรื่องราวของท่านนี่สะท้อนพลังความเชื่อในสังคมไทยได้ดีจริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วก็มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจนะครับ ให้เราลองคิดตามกันดู ว่าเรื่องราวหรือวัตถุมงคลของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์เนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยน ถูกตีความ หรือถูกให้ความหมายใหม่อย่างไร เพื่อให้มันตอบสนองความหวัง หรือความกังวลของผู้คนในแต่ละยุคสมัยที่เปลี่ยนไป มันอาจจะเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนค่านิยม หรือความเปลี่ยนแปลงของสังคมเราเองก็ได้นะครับ